สวัสดีครับ อยู่กับผม Running RBC คนเดิมอีกเช่นเคยครับ โดยคลิปนี้ผมจะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องการพัฒนาของครับ เป็นการ evolution โหโคตรเท่เลย เรียกอย่างหรู อ่า มันมีดีอะไร มันใช้ยังไง หาของมาอัปเกรดยังไง ทำยังไงครับ อ่า ดูครับ ผมจะลอง sample ให้ดู ง่ายๆหนึ่งอย่างก่อน โดย อ่า ดูที่ของของผม ผมจะยกตัวอย่าง อ่า เอาอะไรดีเนาะ อ่ะ ตุ้มหูอันนี้ก็ได้ครับ ตุ้มหูอันนี้ เลเวล สิบเอ็ด เนาะ ดูเป็นไหม ดูตรงคำว่า require level อยู่กลางๆครับ มันจะเขียนว่า level สิบเอ็ด ตุ้มหูนี้ level สิบเอ็ด พัฒนามาแล้วจนเต็ม max เห็นไหมครับ หลอดเหลืองไฟกระพริบเลยโหชุดใหญ่ไฟกระพริบ ตอนนี้คือแบบอัพถึงขั้นสิบแล้วก็คือเต็ม max เลย ทีนี้ผมจะอัพขั้นต่อไปทำยังไง นี่ก็กด shift แล้วก็กดคลิกซ้ายครับ มันจะมีให้กดอยู่ปั๊บ มันก็จะเด้งหน้านี้ขึ้นมา ซึ่งการที่เราจะพัฒนามาเป็นอันเนี้ย เนี่ยเนี่ย อันที่อยู่มุมขวามือเนี่ยครับ อ่า อันที่มันถัดจากลูกกะโหลกไปเป็นที่มันเป็นเลขหนึ่งเขียวๆเนี่ย ก็คือถ้าเราอัปเกรดพัฒนาเงี้ยจากที่มันเพิ่มเห็นไหมครับ ที่มันเพิ่ม ห้าสิบสาม ก็กลายเป็น เก้าสิบเอ็ด ซึ่งในการพัฒนาขั้นเนี่ย พัฒนาทีนึงมันเพิ่มเยอะ แล้วเราจะหาของยังไงมาพัฒนา เราก็มาดูข้างล่างครับ ตรง offering เขาบอกว่าให้ใช้ตุ้มหู Golden Deva Earring ถามว่าอันนี้มันเอาจากไหน เราก็อ่านข้างล่างตรงหนังสือตัวตัวสีเหลืองๆครับ ที่มันเขียนว่า accurate form เห็นไหม แล้วเป็นรูปบอสตัวสีแดงๆ อ่าสะอะไรวะเนี่ย Searching Stand Golden Deva View of Fate น่าจะหาจากบอสที่อยู่ตรงทะเลทราย มีคำว่า sand ส่วน Wheel of Fate นี้น่าจะเป็นหมุน หมุนวงล้อได้มาประมาณว่าเอาเอาเอาหินจากบอสมาแล้วเอาไปหมุน ถ้าถามว่าไอ้ sand sand อะไรนี่มันอยู่ตรงไหน ก็น่าจะ map นี้มั้งครับ เราก็ลองดูว่าเออมันอยู่แถวไหน อ่านชื่อตามตาม map ตรงนี้ไปครับ อืม เราก็ดูเลเวลก่อนดูดูดู มันบอกว่าเลเวลยี่สิบแปด ตอนนี้ผมผมเลเวลยี่สิบห้ามันอยู่แถวแถวนี้ ยี่สิบแปดก็น่าจะแถวแถวนี้มั้งครับ อืม ถ้าเราทำของที่มันแบบพัฒนาขั้นสูงอ่ะ ขั้นไกลๆอ่ะ มันจะค่อนข้างยากนิดนึง คือเราต้องมานั่งหา อ่า นี่ไง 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 เห็นไหมครับ ตอนเนี้ยผมอยู่ตรงนี้ มุมล่าง อ่า มุมล่างซ้าย แล้วเห็นไหม เห็นรูปพีระมิด น้ำเงินน้ำเงินตรงกลางไหมครับ map ตรงกลางๆเนี่ย เนี่ยแถวๆเนี้ย แถวๆที่เมาส์ที่พวกที่ผมชี้เนี่ย The Scotland Land Sand พูดผิด อ่า เนี่ย แสดงว่ามันต้องอยู่แถวเนี้ย อ่า อยู่แถวแถวนี้แน่นอน ซึ่งเราก็ต้องไปหาบอสในแถบทวีปนี้ เนาะ เสร็จแล้วเราก็ตีมัน แล้วเราก็จะได้ของมาครับ ถ้าเราได้ของมา เอายังไงต่อ เดี๋ยวเอาใหม่ เราได้ของมาปุ๊บนี่เราต้องมีอันนี้อีก ingredient เป็นหินที่ได้มาจากอ่าเห็นไหม accurate form เห็นไหมเขาบอกว่า contact with the Soul Warden contact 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 นี่แปลว่าสัญญากับ Soul Warden อ่าอันนี้อ่านแล้วงง เอาละทีนี้สมมติอันชิ้นนี้ผมไม่รู้แล้วว่ามันหาจากไหน อ่านแล้วมันงง แต่ส่วนมากมีน้อยมากที่จะอ่านแล้วงง อาจจะเป็น quest แล้วได้มาก็ได้นะสมมุติว่าแบบมันงงไม่รู้จะหาที่ไหนไม่ยากครับนี่ เอฟ ห้า ครับ เอฟ ห้า ขึ้นมา นึกอะไรไม่ออกบอก เอฟ ห้า ครับเมาส์ชี้ไว้แล้วพิมพ์ตามเลย C I N D E R land S O T อ่าเห็นไหม transform stone คลิกเข้าไป จับ เห็นไหมอันละหกเงินครับ ไม่แพงครับ ก็ซื้อมาเลยเพราะเขาใช้อันเดียว อ่า เห็นไหมดึงมาเลย ปัก พอเรามีปุ๊บ ตรงนี้มันก็จะเป็นแสงสว่างขึ้นในช่องของของเราเห็นไหมครับ เนี่ยแค่นี้วิธีหาของถ้าสมมติเราหาไม่เจอจริง ๆ ส่วนในอันเนี้ยรู้สึกว่ามันเป็นอ่าของที่มันเป็นแบบที่จะต้อง drop เอง ไม่มีขายเท่าที่ผมลองเปิดดูมันไม่มีเนาะ อ่า แต่ถ้าเกิดของที่มีเป็นยังไงอ่ะอย่างอันนี้ อืม ดูแหวนผมมั่ง แหวนอันนี้ก็อัพถึงขั้นสิบแล้ว ก็ถ้าจะจุติจุติแหวนให้มันเป็นขั้นต่อไปเนาะ จะต้องใช้แหวน Infernal Ring มันบอกว่าให้ไปหาจากดัน Tomb of the Exile ซึ่งในดันเนี้ยมันเป็นดันเลเวลสามสิบหก แม่งโคตรยากเลยลองไปดูแล้ว อ่า จะไปก็ได้ครับเกาะพวกเลเวลสูงๆไประบบดันนะอันนี้ผมสอนไปแล้วในคลิปรู้สึกจะคลิปที่สามมั้ง อ่า ซึ่งเราสามารถเกาะเข้าไปได้ แล้วของพวกนี้เวลามัน drop มา พวกเลเวลสูงๆเขาไม่ใช้กันหรอก เพราะว่าเขาเลเวลสูงกันแล้ว เปอร์เซ็นต์ที่เราจะได้มามันก็เยอะ แล้วถ้าสมมุติว่ามันไปเท่าไหร่มันก็ไม่ drop สักทีทำไง เอฟ ห้า ครับ เอฟ ห้า อีกแล้วเรามาดูราคากันที่ไปเลย Infernal Infernal Ring พิมพ์ถูกไหมเนี่ย Infernal Infernal ทำไมไม่มี มีแต่ฮอนเหรอวะ เกิดอะไรขึ้น เอ่อ มันเป็น มันเป็นประดับเนาะ เราอาจจะต้องมาดูตรงนี้ accessory ring อ่ะ ลองดู infernal ทำไมไม่มี infernal ring ถ้าเรา search เราไม่มีก็แสดงว่ามันเป็นของที่ ต้อง drop เอง ขายไม่ได้ คือ drop มาแล้วอ่ะจะขายไม่ได้ ของไหนที่มันขายไม่ได้คือมันจะไม่มีในนี้ครับ ไม่เป็นไรครับ เราก็ไปหาเองก็ได้ที่ดัน Tomb of the Exile อ่า ต่อไปถามว่าแล้วมันดียังไงถ้าเกิดเทียบกับของเลเวลสูงๆ อยากรู้ใช่ไหมเดี๋ยวให้ดู อ่ะ ดูอันนี้ก่อนอันเดิม ตุ้มหูนี้เลเวลสิบเอ็ดนะ ดูค่าข้างบนนะห้าสิบสาม สาม ห้าสิบสอง สอง แล้วลองดูของคนนี้ดู นี่ยกตัวอย่างครับ คนนี้เขาเลเวลสามสิบห้าในกิล เวสเลย์คูเปอร์อ่ะเราลองมาดูของของเขา คนนี้เขาเลเวลไวมากครับ อ่ะแล้วลองดูตุ้มหูเขา ตุ้มหูเขาเลเวลสามสิบสี่ ซึ่งตุ้มหูเขาอ่ะห่างจากเลเวลของผมอ่ะ เท่าไหร่สามสิบสี่ลบสิบเอ็ด ห่างกันยี่สิบสามเลเวล อ่าอ่ะคุณลองดูค่าเอาเองครับ ของผมห้าสิบสาม ของเขาเท่าไหร่สี่สิบเจ็ดเห็นไหม ค่าอื่นๆน่ะ ก็พอๆกันเลย คือค่าแต่ละค่าเนี่ยมันจะถ้าเป็นค่าที่มันเป็นค่าที่มันเป็นค่าสำคัญอ่ะ อย่าง crit damage อย่างเงี้ยห้าสิบสองเงี้ย ถ้าเป็นเลือดก็ต้องให้เยอะนิดนึงอ่ะอย่าไปดูว่าตัวเลขว่าเฮ้ยมันเบือกเลือดร้อยร้อยร้อยแปดสิบสามนะโอ้ monster ตีทีนึงเกือบห้าร้อย ร้อยแปดสิบสามก็เศษเลือดนะครับอ่าเห็นไหมเห็นเห็นถึงค่ายังว่าแค่ประดับเลือดสิบเอ็ดแต่ถ้าทำการ evolve พัฒนา ให้มันอัพเป็นสูงเป็นขั้นๆไปเงี้ย มันจะสามารถเพิ่มได้เยอะกว่าประดับที่ไม่มีการพัฒนา เห็นไหมครับประดับของประดับสีฟ้าของของท่านนี้เขาไม่ได้มีหลอดสีเหลืองๆเหมือนของผมแสดงว่าประดับนี้พัฒนาไม่ได้ อ่าแล้วลองดูแหวนอันนี้ แหวนอันนี้เป็นแหวนชนิดเดียวกัน กับที่ผมใช้อันเดียวกันเลยแต่ของเขาไม่ได้อัพเลย ของเขาคืออยู่ขั้นแรกสุดเลยอันนี้ขั้นแรกสุดของผมก็จะเป็นแบบนี้เหมือนกันหลบยี่สิบนะครับ evasion ยี่สิบ แต่แหวนของผมเนี่ยพัฒนาไปแล้วทั้งหมดสามครั้งอ่าสามขั้นเลยจุติสามครั้งเลย ซึ่งเห็นไหมเห็นความต่างไหมครับ ยี่สิบกับร้อยสามสิบสี่ต่างกันเยอะอืมอ่าลองดูสร้อยบ้างครับ สร้อยสร้อยนี้ผมเพิ่งพัฒนาไปขั้นเดียว แค่ขั้นเดียวนะอันเหมือนกันเลยแค่ขั้นเดียวดูแปดสิบสามกับยี่สิบเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นผมแนะนำให้พัฒนา อัปเกรดของดีกว่าครับ ไม่ใช่ว่าไปใส่ของสูงๆแล้วมันจะโหดตามเกมที่มันไม่ได้มันไม่ได้ใจดีขนาดนั้นครับมันต้องแบบ มีการ evolution นะมีการพัฒนาครับส่วนอาวุธเทียบไม่ได้ครับเพราะว่าของเขาเป็น base master เขาจะเทียบของผมไม่ได้เพราะผมเป็นอ่าเป็นอะไรวะเป็น กังฟู fighter ซึ่ง status มันก็จะเทียบกันไม่ได้อยู่แล้วเห็นไหม เขาเลเวลห่างกับของผมยี่สิบห้าเขาสามสิบห้าห่างกันสิบเวล แต่ตรง status อะไรเนี่ยผมก็เฉียดเฉียดเขาแล้วเห็นไหม เพราะว่าของตัวกังฟูเนาะมันจะตีแรงกว่าตรงนี้เพราะฉะนั้นเราจะวัดตรงนี้ไม่ได้ให้เราวัดเฉพาะพวกประดับก็พอ อ่า ก็จบกันไปครับสำหรับวิธีการหาของ แต่เสริมให้อีกนิดนึงคือพวก quest ฟ้ามันจะให้ของเกี่ยวกับ เห็นไหมพวกหินพวกอะไรเงี้ยมาเนี่ยครับ ทำมันไปเถอะครับมันอาจจะให้ อี พี น้อยแต่ว่าของที่เราใช้อ่ะมันจะ save save เวลาในการหาของพวกนั้นให้เยอะมากเลย บางครั้งเงินเยอะมันก็ไม่ใช่ว่าจะซื้อได้ทุกอย่าง เราก็จะต้องแบบ มีทั้งหาด้วยแล้วก็ซื้อผสมด้วยผสมผสมกันไปแล้วมันจะออกมาลงตัวมากเลย อืม ก็สำหรับการ evo เนาะในคลิปนี้ก็เดี๋ยวก่อนก่อนลา วิธีอัพให้มันเต็มก็น่าจะเข้าใจกันอยู่เนาะ คือถ้ามันยังไม่เต็มสิบอย่างแหวนอย่างสร้อยเนี้ยมันขั้นหกเนี้ย เราต้องหาประดับมาให้มันกิน หาประดับมันกินยังไงอ่ะดู เสริมให้เสริมให้เมื่อกี้สอนแต่พัฒนายังไม่ได้สอนวิธีให้มันกิน ก็หาประดับอะไรก็ได้สักอันนึงเอาอย่างอันนี้ก็ได้อ่ะ อ่ะลองดูเห็นไหม ก็กดปุ๊บแล้วก็กดใส่นะครับเห็นไหมมันจะมีเกรดเพิ่มขึ้นมาว่ามันจะเพิ่มได้ได้ได้สุดตรงคำว่า min max เนี่ยตรงเนี้ยก็คือมันจะแดกอันนี้ของผมไปสามอันเพื่อเพิ่มเกรดตรงนี้ขึ้นมาซึ่งประดับตรงนี้เวลาเราไม่ใช้อ่ะเราก็ให้มันกินกินไปเรื่อยๆจนมันเต็ม พอมันเต็มสิบเท่านั้นแหละครับเนี่ยเต็มเต็มสิบ เราก็จะสามารถอัพขั้นต่อไปได้อันนี้ก็คือขั้นต่อไปต้องใช้อะไรบ้างเผื่อเราจะเตรียมของไว้ก่อนอ่าเราก็จะสามารถดูไว้ก่อนได้ว่ามันใช้ Infernal Necklace เหมือนผมจะมีนะ Infernal อ่ามีครับนี่อันนี้เลย Infernal อ่าผมเตรียมไว้เลยนี่ ถ้าอย่างนั้นอันอื่นผมก็ให้มันกินเล่นได้ละทีเนี้ย อ่าประมาณนี้ เดี๋ยวผมลองให้มันกินกินเล่นสักอันนะจะได้ดูว่ามันเป็นยังไง ก็ปึ๊บ ปึ๊บอ่าแล้วกด evo ครับ กดตกลงปึ๊บมันก็จะแกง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 ปิ้งขึ้นมาครับเรียบร้อย ถามว่ามีการแตกไหมไม่มีครับเกมนี้ไม่มีของแตกครับเนื่องจากว่าเกมนี้จะเน้นเป็น step step ของการเล่นที่ฝีมือซะมากกว่าของเพราะฉะนั้นของเนี่ย มันเลยสามารถให้อัปเกรดเป็นขั้นๆจุติไปได้เรื่อยๆ ไม่ต้องกลัวว่าทำทำไปจุติปุ๊บแตกหายไม่มีครับไม่มีคือของแต่ละอย่างกว่าเราจะเอามาจุติได้กว่าจะเอามาใส่ได้เนี่ยมันไม่ได้หาง่ายๆ มันก็ค่อนข้างใช้เวลาเขาก็เล็งเห็นถึงความลำบากของเราตรงนี้เหมือนกันอ่า ลองคิดดูดิถ้าสมมติผมจุติไปห้าครั้งเนี้ยแล้วมีการแตกหายเนี้ยสมมติผมจุติครั้งที่หกหายหน้าซีดเลยมันไม่สามารถไปสตาร์ทครั้งที่ห้ามาหกใหม่ได้นะครับ ถ้าสมมติว่ามันหายเนาะสมมติเราเอาไปโยนทิ้งหรือว่าเราไปขายทิ้งแบบพลาดอะไรอย่างเงี้ย เราต้องไปสตาร์ทตั้งแต่หนึ่งเลยในการไล่ขึ้นมาเรื่อยๆในของประดับที่ชื่อชื่อเนี้ยเนี่ย อ่า Awaken by Necklace เนี่ยยกเว้นแต่เราจะเปลี่ยนเป็นประดับอื่นเป็นประดับอีกอันนึงเลยอันใหม่มาเลยอ่ะอ่าแล้วมันมีเกรดมาให้เอออันเนี้ยได้ อย่างสมมติประดับเลเวลสามสิบแต่ว่ามีเกรดมาให้อย่างเงี้ยซึ่งแม่งหายากมากอ่าสู้เราค่อยๆพัฒนาตั้งแต่ต่ำๆขึ้นไปแล้วก็สูงๆเราก็สบายแล้วเราก็ มีทั้งสำรองใช้อะทั้งหาของใหม่เป็นในตัวด้วยแล้วของเก่าเราก็สูงอยู่แล้วด้วย แต่ไม่มีประดับไหน ที่มาสตาร์ทใหม่แล้วจะสู้ประดับ Evo ได้ ในระดับ ที่ใกล้เคียงกันอ่าอย่างเมื่อกี้ผมยกตัวอย่างให้ไปแล้ว เลเวลประดับอันเนี้ยสิบเอ็ด กับของ คุณเวส ประดับเลเวลสามสิบสี่เป็นไงครับห่างกันเยอะ อืมเพราะฉะนั้นการ Evo สำคัญมากครับ ตามที่ผมสอนไปเนาะส่วนไอ้หน้านี้หน้านี้มันคืออะไรยังไม่ทราบครับขอละไว้ก่อน มันเหมือนว่าเป็นหน้าที่ใช้สำหรับอาวุธเนี่ยหน้าเนี้ย Alter Appearance รู้สึกว่ามันจะเป็นการ transfer อาวุธเหมือนแบบ คล้ายๆแบบ เราจะแบบ อ่า เปลี่ยนเลยอะพูดไงดีอะคือผมยังไม่มีของลองในช่องนี้ไงครับถ้าผมมีของลองในช่องนี้ผมก็ลองไปแล้วแต่ทีเนี้ยตั้งแต่เล่นมาคือมันยังไม่มีอะไรที่แบบเอามาใส่ในช่องนี้ได้ก็เลยยังไม่รู้ในสำหรับช่องนี้แต่ผมเชื่อว่ามันไม่สำคัญเท่าไหร่ครับสำหรับช่องเนี้ยที่สำคัญมากๆคือ Evolve คือการพัฒนา Appearance เหรอแปลว่าอะไรวะเดี๋ยวแป๊บนึงคำนี้ไม่ได้ เดี๋ยวขอ Google Translate แป๊บนึงครับเราจะแปลกันตรงนี้เลยครับสดๆร้อนๆสักครู่นะครับ Alter Alter แปลว่าแก้ไข A P P E A R A N C E Appearance เปลี่ยนลักษณะอ๋อ รู้ละ มันเป็นแฟนซีคืออาวุธมันเป็นชิ้นเนี้ยแต่เราไม่อยากให้มันโชว์เนี้ยเราอยากให้มันแบบโชว์เป็นมือแมวอะไรเงี้ยอ่ามันก็ต้องมีมาใส่ตรงนี้เพื่อแล้วก็ตังครับแล้วก็กด Appearance ก็คือเปลี่ยนแปลงรูปร่างอ๋อโหจบครับเราก็รู้กันแล้วตอนนี้เนาะอ่าสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบาย